ตอนแรกเขาบอกว่าก็ถ้ามีปัญหากูคืนเงินให้แล้วกูก็ปลดไวริสมึงออกมึงจะเอาไหมอะไรเงี้ยเขามาพูดกับน้องหนูแบบเนี้ย
หนูส่งเงินไปตั้งเยอะเลยนะแล้วทีนี้หนูก็เพิ่งมารู้ว่าอ้าวแกงยุบแล้วเหรอแล้วทีนี้ก็แบบพอยุบไปปุ๊บเขาก็ไม่ได้ประกาศยุบนะเขาบอกว่าให้ส่งเงินเรื่อยๆเลยถ้าใครไม่ส่งกูปลด
พี่เขาก็บอกว่าให้ลองไปคุยกับคสชดูไหมว่าให้มันแบบ
กระทืบได้ฮะผมกระทืบได้
แบบพี่เอกอะพี่เอกเขาพูดแนวๆประมาณว่าคนแบบนี้แม่งต้องประจานอะไรอย่างนั้นอะ
ก็คือก็ต้อง
แล้วตอนนั้นมันมาโกหกหนูอะไรอุ้ยเราชื่อไข่เจียวนะไอสัตว์ตอแหลชิบหายผู้ชายที่อะไรก็ไม่รู้
ถ้าเสร็จเรื่องเนี้ยแท็กที่ในตัวเขาเอาหนูถือว่าแบบให้เป็นค่าแรงได้ไหม
ยึดรถเขาอะไรก็ได้
แท็ก 1,000 อย่างนั้นล่ะเชี่ยความแค้นผู้หญิงมันน่ากลัวจังวะ
มันพอจะได้ไหม นี่ไงคสชอุ้ยคสชเขาตัดผมใหม่ปะวะ
ครับผม
สวัสดีครับคสช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า เริ่มยังไงดีวะเชลบี้
เริ่มที่เงินแก๊งเลยอะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือพวกหนูอะมีปัญหากันแล้วหนูก็เลยไปปรึกษาพี่เอกมา
ครับ
ใช่ไหมแล้วพอหนูไปปรึกษาพี่เอกมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ลองไปลองติดต่อคสชดูว่าแล้วไปเล่าให้เขาฟังว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าพวกหนูอะ สอบเข้ามากันเมื่อตอนมกราโดยชื่อแก๊ง Immortal ที่มาจากเลซันโตส
ครับ
ทีนี้ พอพวกหนูสอบเข้ามาทุกคนก็ใช้ชื่อกันปกติแหละส่งเงินแก๊งปกติ แล้วช่วงประมาณเดือนกุมภาที่ผ่านมาใช่ไหมคสชมันมีประมูลบ้านแก๊งใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ย หัวแก๊งหนูอะแอบเอาเงิน 10M อะไปให้เดลิเปอร์แบบไม่ได้บอกคนในแก๊งอะ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเขายืมไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดอกเบี้ยคืนอีก 1M ก็คือคืนมา 11M แต่คือพวกหนูก็ไม่ได้รู้แต่ น้องหนูอ่ะมันเหม่ออยู่ที่คอกหมูเมืองบนตอนนั้นแล้วเขาคุยกันแล้วมันก็ได้ยินแต่คือเหมือนมันเหม่อแต่มันไม่ได้เหม่อใช่ไหม
อ่าครับ
แล้วพอทีเนี้ยพอเรื่องมันหลุดมาสู่คนในแก๊งอ่ะคนในแก๊งก็มาคุยกันว่าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวขอแบบ แจงเรื่องเงินหน่อยได้ไหมแบบเคลียร์กันหน่อยได้ไหมว่าแบบว่าทำไมถึงแบบเอาเงินแก๊งอ่ะไปให้คนอื่นตั้ง10 ล้านโดยที่ไม่ได้บอก ทีนี้พอพวกหนูอะไปพูดใช่ไหมก็คือมีอีกคนนึงอะคือมีบางสองคนที่เป็นหัวแก๊งอีกคนนึงอะเป็นรองคือพวกหนูว่าสนิทกับบางตับแต่คนที่เขาคุมเรื่องเงินอะคือชื่อรอแยะ ไอ
โอเคครับ
คนที่ชื่อตับอะก็เลยไปคุยกับเขาบอกว่าเนี่ย เออไม่ก็เก็บเงินได้ปกติแต่ขอแจ้งได้ไหมว่าเงินไปใช้ทำอะไรมีเงินยอดเงินอยู่เท่าไหร่เงินในแก๊งขึ้นในแก๊งหนูมีประมาณเกือบ40 คนแล้วเขาส่งเงินกันครบอะ ซึ่งคนถือเงินอยู่มันก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทีนี้ต่อมาพวกหนูก็ คุยแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีปัญหา พวกมึงก็ไม่ต้องอยู่ ถ้าใครมีปัญหากับกู กูจะตั้งกฎแก๊งว่ากฎก็คือกู ถ้ากูไม่โอเค พวกมึงมีปัญหากับกู กูปลด ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่าใครเอาไปพูดหรืออะไรอะไรเงี้ยเขาส่งรายชื่อปลดออกจากแก๊งเลย
แล้วปลดก่อนออกจากแก๊งมีผลอะไรบ้างครับ
คน ปลดออกจากแก๊งก็คือปลด whitelist หลุดเลยค่ะ แบบว่า ออกจากเมืองไปเลยอะ
โหอันนี้ถือว่าเขาก็กุมชีวิตเลยอะดิ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ทีเนี้ยหนูก็เลยไปคุยกับพี่เอ็กซ์ใช่ไหมที่เรื่องที่เกิดอะเรื่องนี้ แล้วก็ไปคุยกับพี่เอ็กซ์พี่ก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอไปก่อนให้แบบ ว่านั้นอะเพราะมันทำอะไรไม่ได้ถ้าเขาส่งรายชื่อปลดมาอำนาจมันอยู่ที่เขาพี่เอ็กซ์ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยให้หนูอะมาคุย กับคสชว่าเออทำยังไงดีกับเรื่องเนี้ยทีนี้ใช่ไหม ผ่านไปได้ผ่านมาอีกเดือนนึงหนูก็โอเคคือหนูไม่โอเคที่อยู่หนูก็เลยบอกว่าหนูก็ทำตัวไม่รู้เรื่องมาตลอดอะแล้วหนูก็บอกเขาว่าหนูขอออกแก๊งไปอยู่กับครอบครัวได้ไหมอะไรเงี้ย หนูก็เลยอ่ะส่งเงินให้เขาไปเอ็มนึงแล้วก็บอกเขาว่าหนูขอออกมาอยู่เป็นประชาชน เขาก็โอเคส่งรายชื่อออกพอส่งรายชื่อออกเสร็จปุ๊บหนูออกมาได้แค่วันสองวันใช่ไหม ก็มีเรื่องที่เจ็ดบาปตีกับแก๊งใช่ไหม
อืม อืม
ในวันเดียวกันกับที่หนูออกแก๊งเลยเขาก็โอเคไม่เป็นไรหนูก็รอเพราะว่าหนูเห็นว่าเออถ้ามาคุยกับคสชก็น่าจะยังไม่ได้เพราะว่าน่าจะยังไม่ว่าง ทีเนี้ย พอเสร็จปุ๊บเขาอะไป บอกไข่หวานว่าประกาศยุบแก๊งแบบคนในแก๊งไม่ได้รู้เรื่องเลยอะมารู้อีกทีนี่คือน้องหนูก็เพิ่งมารู้วันนี้หลังจากที่มันครบ7 วันแล้วอะ ก็คือวันที่มาเอาบัตรแก๊งออกอะ
ก็คือเหมือนคนนี้ มีสิทธิ์ในการประกาศยุบแก๊งทำให้ สิทธิ์ที่เขาจะตัด whitelist ของเราออกก็คือฆ่าเราเลยง่ายๆก็คือออก
ก็อยู่ที่เขาใช่
พอเขาประกาศยุบแก๊งแล้วมัน
ยุบแก๊งก็คือไม่มีสิทธิ์ปลดแล้วแต่ทีเนี้ยคือ
ไม่มี แต่ตัวเงินเขาเก็บไปแล้วถูกไหม
เขาอะ เงินเขาเก็บไปแล้วเขาอะซื้อแท็กมาคันนึง
อืม
48คันนึงแล้วก็250โลเรืออะไรพวกเนี้ยคือเขาเงินอะอยู่ที่เขาหมดเลยตอนแรกเขาบอกว่าก็ถ้ามีปัญหากูคืนเงินให้แล้วกูก็ปลดไวริสมึงออกมึงจะเอาไหมอะไรเงี้ยเขามาพูดกับน้องหนูแบบเนี้ย หลังจากที่ประกาศยุบไปแล้วแต่เออหนูก็เลยรอไปคุยกับพี่ไข่หวานว่าถ้าเขาประกาศยุบแก๊งไปแล้วอ่ะ น้องหนูอ่ะมันอยู่ในแก๊งแล้วเขาขู่ว่าเขาจะส่งอะไรชื่อปลดอ่ะมันปลดได้ไหมไข่หวานบอกก็ไม่ได้หนูก็โอเคได้งั้นเดี๋ยวหนู ไปติดต่อคสชเลยก็ได้ว่าเนี่ยเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็คือ หนูคิดว่าหลังจากเสร็จอันเนี้ยหมดดีเลยแล้วอ่ะเขาน่าจะไปอยู่กับเดลิเปอร์ต่อเพราะว่าเขาเอาเงินไปให้เดลิเปอร์ประมูลบ้านมา แล้วเขาบอกว่าเขาแบบเป็นเพื่อนสนิทกันกับหัวแก๊งแก๊งนั้นอะ แล้วก็คือแบบพวกเงินอะไรพวกหนูพวกเนี้ย แบบเขาเอาไปใช้ส่วนตัวหมดเลยแล้วเขาก็แบบว่าขู่คนในแก๊งมาตลอดคนที่รู้ในแก๊งบางคนก็แบบว่า ไม่ได้รู้เรื่องด้วยแบบส่งเงินเฉยๆเข้าใจว่าเขาจะทำต่อแต่อยู่ๆเขาก็ประกาศยุบไปเฉยๆอะ
เขาก็ไม่ประกาศให้ทุกคนทราบทุกคนรู้เลย
อืม
คือหนูอ่ะหนูส่งเงินไปตั้งเยอะเลยนะแล้วทีนี้หนูก็เพิ่งมารู้ว่าอ้าวแกงยุบแล้วเหรอ
อืมใช่คือเชื่อไหมว่าคนนอกแก๊งอะ มาพูดกับหนูว่าอิมมาข้อยุบแก๊งเหรอตอนนั้นหนูอะออกมาจากแก๊งแล้วหนูก็แบบฮายุบเหรอเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลยคือเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพักส่งเงินเดือนนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำ OC อะไรเงี้ยแต่หนูก็เห็นเขาเข้ามาในเมืองอะทุกวัน
อืม แล้วทีนี้ก็แบบพอยุบไปปุ๊บเขาก็ไม่ได้ประกาศยุบนะเขาบอกว่าให้ส่งเงินเรื่อยๆเลยถ้าใครไม่ส่งกูปลดแค่นั้น ปลดอะไรก็เอออะไรก็ปลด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 
อืมก็คือเขาเหมือนแบบขึ้นมาพูดคำมั่นเลยแบบว่าถ้ามีปัญหาคือกฎแก๊งก็คือกูถ้ามึงมีปัญหามึงก็ออกไปสอบใหม่ซะ
หนูอะ
อะไรประมาณนั้นอะ
ใช่เพราะว่าไอเนี่ยเข้ามาตอนแรกหนูว่าจะเข้ามาเป็นแก๊งสมทบของฟาเตสอะ แล้วคือฟาเตสเขาช่วยทุกอย่างอะ
อืม
แต่เขากลับทำแบบเนี้ย
อ่าใช่คือ พวกหนูอะตอนแรกอะคืออยู่กับปาเตสแล้วเขาก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาสอบแก๊งสมทบก็เคยคุยกับรองเอ็กมาแล้วนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเข้ามาในชื่อ Immortal แต่ก็คือมาด้วยกันทุกคนก็มาตอนแรกจะมาช่วยฟาเตสกัน แล้วพอสอบเสร็จได้นู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บได้เงินไปปุ๊บเขาก็แบบว่า พวกมึงก็แค่แบบเกาะขากูเข้ามาสอบไวริสอะถ้ามึงมีปัญหากับกูอะมึงก็ออกไปอะไรเงี้ย
อืม หนูไม่ได้ต้องการหรอกแบบคือถ้าจะยุบก็บอกมันก็ได้แล้วคือถ้ายุบแล้วก็มันต้องคืนเงินใช่ไหมคะหรือว่า เขาเอาไปเลยเขาต้องเอาไปเลย
ยุบคืนเงินได้ไหมอันนี้ตามมันเป็นสิ่งที่เขาคิด
ก็คือเขา มัน
เขาสามารถทำได้ทุกอย่างต้องถามต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า พอมาเป็น whitelist แก๊งเขาถ้าเป็นหัวแก๊งแล้วก่อนหน้านี้ น่าจะมีอำนาจในการทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งการถอดถอนชื่อออก
ปลดไวริสใช่
อ่ะแต่สิ่งที่ผมมองว่ามัน จริงๆอำนาจเนี้ยเราให้เพราะว่าเขาจะได้คุมคนในแก๊งเพื่อให้เป็นแก๊งนึกออกใช่ไหม
ตอนแรกอะพวกหนูอะ มั่นใจว่าเขาไว้ใจได้ทุกคนก็รู้สึกว่าเขาไว้ใจได้คุยรู้เรื่องใจดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
ผ่านไปมันไม่ใช่ไง
แล้วนะตอนนี้คือตัวแก๊งเนี่ยอยู่มาจนสามารถยุบแก๊งและเป็
ใช่
นไวรัสประชาชนได้ถูกต้องละใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม ตอนนี้เขาเป็นประชาชนเดี่ยว หนึ่งคน
อ่าหนูน่าเขาจะเป็นประชาชนเดี่ยวแล้วก็มีครอบครัวที่นามสกุลเดียวกับเขาอยู่น่าจะครบห้าแหละ
ชื่ออะไรครับ
เขาชื่อรอยะอิมมอร์ทัล
ก็คือเป็นนามสกุล Immortal
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเงินที่เขาได้ไปทั้งหมดมีเท่าไหร่ฮะ
รวมๆน่าจะเกือบเกือบ40M อ่ะ
คือมันส่งอาทิตย์ละแสน จริงๆนะหนูอะที่หนูสังเกตมาไอ้พวกที่สนิทสนิทกับเขาอะคือบางคนก็ส่งก็ได้บางคนก็ไม่ต้องส่งอะ
เออคือตอนนั้นอ่ะพวกหนูคือเงินมันถืออยู่ที่แก๊งแล้วเขาก็ไม่ได้ไปซื้อรถไม่ได้ซื้ออะไรให้แก๊งเลยคือมันไม่มีของอะไรให้แก๊งเลยสักอย่างหนึ่งใช่ไหมหนูก็เลยถามว่าเดี๋ยวหนูอะจะทำปลาฉลามนะหนูขอยืม2M ได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีเงินเลยอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้หนูคุยอีกรอบนึงเขาให้มา M นึงอ่ะหนูคืนเงิน M นึงเสร็จปุ๊บ ลูกหนูอะอยู่ในแก๊งด้วยหนูก็เลยลูกหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยมันจะทำปากหลามเหมือนกันขอยืมได้ไหม เขาก็บอกว่าอ๋อคนถือเงินไปทหารอยู่ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่คือตัวเขาอะเอาเงินให้คนอีกคนที่เขาสนิทอะให้ยืมอีก2M แต่แบบ ไม่ได้บอกแต่คือถ้าเกิดคนอื่นจะยืมเขาก็บอกว่าไม่มีหรือไม่ก็ให้ยืมได้ M เดียวนะอะไรเงี้ย แต่จริงๆเงินมันพอแบบประมูลรถรอบนี้ยังได้อะด้วยซ้ำอะ
ก็ได้ไปเยอะอยู่อะหนูว่าในความคิดหนูนะ
อ่ะอันนี้ที่เอาโอเคตอนนี้พอจะทราบแล้ว
คือคนแบบไม่รู้เรื่องเยอะอยู่
คราวนี้ที่มาปรึกษาคือ อยากจะให้ ทำอะไร
คือก่อนหน้านี้ที่หนูเคยไปคุยกับพี่เอกอะพี่เอกเขาก็บอกว่า ให้ลองไปคุยกับคสชดูไหมว่า พอจะทำ story อะไรกับคนคนนี้ได้บ้างให้มันแบบ
ผมกระทืบได้ฮะผมกระทืบได้
แบบให้แบบอยู่ไม่ได้ให้แบบว่ามีเรื่องที่แบบทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาไปทำแบบนี้มาอะไรประมาณนั้นอะที่คุยกับ พี่เอกอะพี่เอกเขาพูดแนวแนวประมาณว่าคนแบบนี้แม่งต้องประจานอะไรอย่างนั้นอะ
อ่ะก็คือก็ต้อง
หนูขอติดป้ายโฆษณาได้ไหมอะ โฆษณากลางตลาดอะ ไอ้เฮียแม่งขี้โกง
ได้เราน่ะมันมีอยู่นี่มันมีอยู่อันนั้นน่ะเราไปติดประกาศก็ได้นะ
จริงๆพวกคงของหรือว่าแบบลงรถที่เขาแบบเอาไปอะพวกหนูแบบ
ประกาศความเหี้ยของคนน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ600,000เอง ประกาศอ่ะเอาหน้ามันลงอ่ะแล้วก็ทำประกาศเลย
เนี่ย
มัน
ประกาศ
มัน
ศัลยกรรมหนีด้วยมันเพิ่งศัลยกรรมใหม่ด้วย
ประกาศคนเหี้ยแห่งแฟมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันเอ้ยวันเนี้ยหนูไปเห็นในห้องไอ้ประเทศใช่ไหมชื่อ
รางวัลคนเที่ยประจำ
Discord มันเปลี่ยนเป็นอะไร Sunset Immortal อะ ชื่ออะ สภาพไอ้เหี้ย คือหนูแบบไอ้
อ่ะเราศัลยกรรมด้วยตอนเนี้ยผิวขาวหน้า31อ่ะ
แล้วตอนนั้นมันมาโกหกหนูอะไรอุ้ยเราชื่อไข่เจียวนะไอสัตว์ตอแหลชิบหายผู้ชายที่อะไรก็ไม่รู้ มันคิดว่าหนูไม่รู้มั้งเสียงเด่นนะโห
โอเคเข้าใจเข้าใจละ อ่ะถ้าเอาอย่างนี้กลับมาที่บอกว่าจะให้ช่วยคราวนี้
อ่า
โอเคไอเรื่องเนี้ยพอเข้าใจได้แต่สิ่งที่ อืม สำหรับตัวผมเองต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมรับเรื่องไปบอก ต่อให้ได้แต่คงจะต้องเป็นลักษณะของการจ้างงานดีกว่า
จริงๆถ้าสมมติว่า
เพราะว่าผมคงไม่ทำให้ฟรีอยู่แล้ว
ถ้าเสร็จเรื่องเนี้ยแท็กที่ในตัวเขาเอาหนูถือว่าแบบให้เป็นค่าแรงได้ไหมที่ ก็มันก็เงินพวกหนูอะ
ยึดรถเขาอะไรก็ได้ หนูให้เลย
หนูแบบหนู
แท็ก 1,000 อย่างนั้นล่ะ
มันพอจะได้ไหม
ก็คือ ไม่แต่บางครั้งถ้าเงินเขาอะเขาเอาไปใช้หมดแล้วถ้าเขาเหลือแต่แท็กอย่างเงี้ย แต่คือก็เราจะได้สะใจใช่ไหม
จริงๆที่หนูเห็นอะ ที่หนูเห็นล่าสุดอะมีแท็กคันหนึ่งC8 2คัน250โลคันหนึ่งเรือ250ลำหนึ่ง ที่หนูเห็นเขาถือล่าสุดอะนะ ก็ไม่รู้จะซื้อรถที่อะไรเยอะแยะ
โอเค
story ก็ไม่มี
แล้วเขาบอกเขาอะไรนะตอนแรกอะเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมโตช้าจังบอกหนูว่า
อืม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 
ไอ้เชี่ยหนูอยากจะต่อยปากแม่งเลยแค่แบบตอนนั้นอะ
อันนี้
อืมแต่
กำหมัด
แก๊งหญิงล้วนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับอิมมอร์ทัลคือแก๊งรวม
ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้
มันมีทั้งชายหญิง
มีผู้ชายสักคนหนึ่งที่พอจะเล่าเรื่องได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อเพราะว่าถ้างั้นมันหืม อ๋อเดี๋ยวหนูให้ลูกหนูไปเล่าดีกว่ามันเป็นผู้ชาย น่าจะได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เอาเบอร์มา เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะติดต่อให้แล้วก็
โอเคแป๊บนึง
เดี๋ยวผมจะเล่า อ่ะเอาเบอร์มา
หนูขอร้องแหละทำให้มันอยู่ไม่ได้อะแบบเราต้องออกอ่ะดิดหนีออกประเทศ ไปลุก
แค่
จริงๆคือแบบว่าแบบใช้อำนาจทุกทางจริงเดี๋ยวหนูโทรไปบอกลูกหนูก่อนก็ได้ว่าเดี๋ยวคนสมชายจะติดต่อไป
หัวจะเปิด และไอบี้โดนแชทถูก
อืมอืมเหมือนแบบไอ้พวกที่แบบอยู่ฝั่งเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบมารุมด่าน้องหนูอีกว่าแบบว่าเกาะเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
โต้ตอบอะดีที่สุด
จริงๆหนูก็แบบหนูก็เก็บเรื่องมาเป็นเดือนแล้วแหละ ตั้งแต่ช่วงกุมภา
แขนครับ
พอหนูรู้นะหนูแทบวูบอะเอาจริง
แขนแขนแขน โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมติดต่อบอก น้องผู้ชายคนนั้นไว้ standby รอไว้แล้วก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมก็ไปคุยเรื่องนี้เขารู้ใช่ไหมที่เล่ามาเนี่ยเขารู้ถูกต้องไหม
รู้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 
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นคนที่ยืนยันแล้วกันสำหรับเรื่องงานนี้แล้ว
เฮ้ย
ค่าตอบแทนเดี๋ยวผมไปคุยกันในแก๊งก่อน ว่าอะไรยังไง
โอเคค่ะ พี่เมบีไม่ลองติดต่อบังตับอะ
โอเคครับ
คนเลื้อนอะ
บางตาเขาติด OC อะดิน่าจะคุยยากใช่ใช่
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เขาชื่ออะไรนะครับคนที่มีประเด็นด้วย
คนที่หนูให้เบอร์มาชื่อขนมถุงครับ
ขนมถุงแล้วคู่กรณีชื่อว่าอะไรนะครับ
คนที่คนตัวต้นเรื่องหนูคิดว่าน่าจะมีชื่อ รอยแยะแล้วก็อีทีแล้วก็ อีกคนนึงชื่ออะไรไอเฟล น่าจะนามสกุลอิมมอร์ทัลหมดเลย
อีทีสลาม
อืม
ก็นั่นแหละป้าหนูเอง
โอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกทีหนึ่ง ได้เรื่องไงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ไฟลุกแน่บอกเลย พี่เบบี
เชี่ยความแค้นผู้หญิงมันน่ากลัวจังวะ
นี่หนูได้เบอร์โฆษณามาแล้ว
เชี่ยความแค้นผู้หญิงมันน่ากลัวจังวะ แต่ค่าตอบแทนคุ้มอยู่ ค่าตอบแทนผมมองว่าคุ้มอยู่ เดี๋ยวต้องถามลุงว่าลุงจะรับงานหรือเปล่า
พี่สวัสดีครับ
ถ้าลุงไม่รับงาน
สวัสดีครับ
ครับบอส
ก็ถามลุงก่อนว่าเด็กเรารับงานได้หรือเปล่า ถ้าเด็กเรารับงานได้ไอ้เซิร์กไอ้แจ็คเดี๋ยวให้มันไปจัดการ
เรื่องทำไรอ่ะ บ้านบัก
ไม่ได้ทำไมครับเดี๋ยวแยกอ้าวแล้วทำไมประตูระเบิดอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่กลับมาประตูระเบิดต้องเข้าฝั่งนี้
บักด้วยของผม